สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะไปศรีสะเกษนะครับมีธุระก็เลยจะแวะที่วัดมหาพุทธารามบ้านเมืองเหนืออำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่กลางเมืองศรีสะเกษมีวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง และเป็นที่เคารพสักการะของชาวศรีสะเกษก็คือหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางมารวิชัยมีความสูงจากฐานถึงยอดเกศประมาณ6 เมตร 85 เซนติเมตรหน้าตักกว้าง 3 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ เดิมเป็นพระพุทธรูปศิลาจำหลัก สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยขอมซึ่งมีอายุร่วมพันปีมาแล้วแต่มาสร้างเพิ่มเติมขึ้นเมื่อใดไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับตามผมมาครับ ที่นี่ก็จะมีโรงเรียนอนุบาลนะครับอยู่ข้างๆผมเห็นเด็กวิ่งเต็มเลยนะครับ ผมก็หาที่จอดที่มีร่มไม้นะครับแล้วก็จะเดินเข้ามาด้านข้างตรงนี้ ภายในบริเวณก็จะมีโบสถ์และวิหารนะครับคือโบสถ์ก็ใช้ทำสังฆกรรมของสงฆ์นะครับส่วนวิหารก็เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตนะครับตามผมมาครับ วัดมหาพุทธารามหรือวัดพระโตได้เป็นพระอารามหลวงใจกลางจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ วัดมหาพุทธารามหรือวัดพระโตเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองศรีสะเกษโดยแท้เพราะสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อพระยาวิเศษภักดีชมเจ้าเมืองศรีสะเกษคนที่สองย้ายเมืองมาจากบ้านโนนสามขามาอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันนะครับ หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ในวิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธารามปัจจุบันนี้นะครับในตำนานที่ค่อนข้างสอดคล้องกับประวัติศาสตร์เมืองศรีสะเกษ จนเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางเล่ากันว่าหลวงพ่อโตองค์จริงนั้นถูกหุ้มอยู่ด้านในนะครับเป็นพุทธรูปหินเขียวหรือหยกเขียวปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมารเดิมมีหน้าตักกว้าง2 เมตร 40 เซนติเมตรต่อมากลัวว่าผู้มิจฉาชีพจะทำให้เสียหายจึงมีผู้ศรัทธาหุ้มเสริมองค์จริงเข้าไปหลายครั้ง จนถึงปัจจุบันมีขนาดหน้าตักกว้าง3 เมตร 50 เซนติเมตร ความสูงตั้งแต่พระเกศาลงมา6 เมตร 85 เซนติเมตร เมื่อพ.ศ. 2509 ได้มีการสร้างวิหารใหญ่ครอบซึ่งมีความกว้าง 14 เมตร ยาว 40 เมตรดังที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับ อุโบสถและวิหารอยู่ติดกันเลยนะครับใกล้ๆกันแล้วก็รูปแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยมองด้วยตาแล้วน่าจะเป็นรัตนโกสินทร์ตอนปลายนะครับ วัดนี้เป็นพระอารามหลวงนะครับคือจะมีกฐินหลวงถวายทุกปีนะครับ ทางที่ผมเข้านี่เป็นด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะเดินออกไปแล้วก็เดินเข้าข้างหน้าวิหารนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนะครับตามผมมาครับผม เดี๋ยวผมเดินออกตรงช่องนี้แล้วก็อ้อมไปเข้าข้างหน้านะครับ เห็น พระท่านกำลังตัดต้นไม้อยู่นะครับ เพราะว่ามันเข้าฤดูฝนแล้ว ลมจะแรงมากอาจจะทำให้สายไฟขาดหรือ สิ่งก่อสร้างต่างๆ กุฏิพระหรือว่าเจดีย์ต่างๆหักพังได้นะครับ เห็นทีมพระท่านแล้วก็ญาติโยมกำลังตัดต้นไม้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวอ้อมมาเข้าข้างหน้ากันครับ ครับจึงพอที่จะสรุปได้ว่ามีการค้นพบหลวงพ่อโตในสมัยพระพิเศษภักดีหรือท้าวชม พ.ศ. 2328 ถึง 2368 เจ้าเมืองศรีสะเกษท่านที่สองซึ่งย้ายเมืองมาตั้งใหม่ในสถานที่ที่เป็นจังหวัดศรีสะเกษในปัจจุบันนี้ และได้สร้างวัดพระโตเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองขึ้น ในปีพ.ศ. 2328 และนับถึงปัจจุบันนี้ซึ่งพ.ศ. 2565 วัดพระโตมีอายุ 237 ปี มาถึงด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมียักษ์อยู่สองตนนะครับ ตนหนึ่งก็จะเป็นพระอินทร์นะครับ ไม่รู้เขาปั้นเป็นยักษ์นะครับ แต่เรียกว่าพระอินทร์แล้วก็องค์หนึ่งก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณนี่กำลังโด่งดังมากในยุคนี้นะครับ ในสมัยนี้ ทุกวัดก็สร้างท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อให้คนได้กราบไหว้ขอพรแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายนะครับ ตามผมมาครับ สองฝั่งก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์บอกประวัติวัดนะครับ แล้วก็ ใบตาตั้งพระอารามหลวงนะครับ ให้เราได้ศึกษาอ่านก่อนเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อพระโตนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี้ทำมานานแล้วนะครับ ไม่ได้เพิ่งทำนะครับ ไม่ได้ตามยุคสมัยนะครับ คือทำมานานแล้ว เฝ้าวิหารนี้มานานแล้วนะครับ ดูจากสภาพต่างๆ รูปแบบทางสถาปัตยกรรมของอุโบสถและวิหารนี้เป็นแบบรัตนโกสินทร์นะครับ ไม่ใช่เป็นอีสานลานช้างหรือว่าอีสานพื้นบ้านนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่ ปูหินอ่อน ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ เดินเข้าสะอาดสะอ้าน สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือต้องถอดรองเท้านะครับ มีที่ให้ถอดรองเท้าก่อนเข้าไปนมัสการหลวงพ่อโตนะครับ ก็ทำตามกฎของท่านนะครับ ตามผมมาครับ เมื่อเราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นสิงห์คู่นะครับ เป็นลักษณะของศิลปะอีสานพื้นบ้านนะครับ เหมือนช่างพื้นบ้านปั้นนะครับ เฝ้าประตูอยู่ซ้ายขวานะครับ ก็วิหารถือว่าเป็นวิหารขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีความกว้างถึง 14 เมตร แล้วก็ยาว 40 เมตรนะครับ ปูกระเบื้องปูเซรามิกอย่างดีเลยครับ แล้วก็มีซุ้มใบเสมาโดยรอบนะครับ ถือว่าเป็นการ ประดิษฐ์ประดอยเป็นสถาปัตยกรรมที่มีการประดิษฐ์ประดอยที่ละเอียดอ่อนนะครับ เราสามารถเข้ามาเดินชมได้อย่างสบายตาสบายใจ เพราะว่าพื้นที่ไม่แออัดยัดเยียดนะครับ โล่งแล้วก็ลมโกรกพัดเย็นสบายทั้งบริเวณเลยครับ ตรงมุกยื่นทางเข้านะครับ ตรงประตูเนี่ยก็จะเข้าได้3ทางนะครับ เป็นด้านข้างซ้ายขวา แล้วก็ด้านหน้าโดยตรง ซึ่งเป็นประตูขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นหลวงพ่อโตนะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ ให้เราบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อสักการะหลวงพ่อโตนะครับ จากบริเวณด้านหน้าซึ่งให้เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วถัดเข้ามาก็จะมีที่ทำบุญอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นกล่องบริจาคนะครับ ค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดนะครับ ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของเรานะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นถังสังฆทานนะครับ ตั้งเรียงรายกัน แล้วก็จะมี พระภิกษุหนึ่งรูปมานั่งคอยให้พรนะครับ เวลาเราถวายสังฆทาน ซึ่งก็เป็นเนื้อนาบุญอีกแห่งหนึ่งที่เราสามารถทำบุญได้ง่าย ๆนะครับ ตรงตำแหน่งนี้เราก็จะมองเห็นพระหลวงพ่อโตนะครับ ที่มีขนาดที่สวยงามนะครับ แล้วก็ ปิดด้วยทองคำเปลวนะครับ ทองคำแท้สวยงามเปล่งประกายนะครับ มีขนาดหน้าตัก3เมตร50เซนติเมตร ความสูงตั้งแต่พระเกศาลงมานี้6เมตร85เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ อายุของท่านนะก็คือตั้งแต่สร้างเมืองศรีสะเกษมาเลยนะครับ อายุ237ปีนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายนำชมไปเรื่อยๆนะครับ ตามผมมาครับ ผนังโดยรอบของพระวิหารเนี่ยก็วาดจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เป็นลักษณะของเรื่องราวพุทธประวัติต่างๆนะครับ รูปแบบนี้น่าจะเป็นรูปแบบของพระเทวาพระนิมิตนะครับ ซึ่งมีการพิมพ์ตีพิมพ์ออกมาขายนะครับ ช่างก็คงเอาแบบจากของท่านมาวาดนะครับ ฝีมือก็เป็นช่างอีสานพื้นบ้านนะครับ วาดไว้ให้เราได้เห็นไม่ให้มันว่างจนเกินไป แล้วก็ให้เรารับรู้เรื่องพุทธประวัติต่างๆ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธนั่นเองครับ อย่างเช่นภาพนี้จะเป็นภาพปางปรินิพพานนะครับ พระพุทธเจ้าเสด็จ ขันธดับขันธปรินิพพาน แล้วก็มีเทวดาพระสงฆ์มาห้อมล้อมนะครับ มาไว้อาลัยกับพระองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆองค์หลวงพ่อโตกันนะครับ นี่ปิดทองคำเปลวนะครับ ทองคำเปลวก็เหมือนทองคำแท้นะครับ จึงไม่อนุญาตให้เอาทองคำมาแปะนะครับ จะมีหลวงพ่อโตจำลองอยู่ด้านหน้านะครับ ให้เราสามารถปิดทองได้นะครับ องค์จริงห้ามปิดนะครับ เพราะว่า ทองแท้จะเสียนะครับ โดยรอบหลวงพ่อโตก็จะมีอ่างน้ำมนต์นะครับ แล้วก็มีขันเล็กๆไว้ให้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้กินหรือว่า ตักอะไรได้นะครับ ก็คงให้เรา เอามาลูบผมลูบอะไรได้นะครับ เอาขวดไปใส่อะไรได้ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ดูเจตนานะครับ ประวัตินะครับ วัดมหาพุทธารามหรือวัดพระโตเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองศรีสะเกษนะครับ เนื่องจากในปีพ.ศ. 2328 เป็นปีที่เจ้าเมืองศรีสะเกษคนที่สองพระวิเศษภักดีหรือท้าวชม ได้ย้ายเมืองศรีสะเกษจากที่ตั้งเดิมบ้านโนนสามขาสระกำแพงมาตั้งที่บริเวณที่เป็นศาลหลักเมืองในปัจจุบัน ในขณะที่สร้างเมืองนั้นมีคนไปพบหลวงพ่อโต ภายในใจกลางป่าแดงจึงได้อุปถัมภ์บำรุง โดยได้สร้างวัดขึ้นบริเวณที่พบหลวงพ่อโต ตั้งชื่อว่าวัดพระโตหรือวัดป่าแดง ได้จัดหาพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิมาปกครอง ก่อสร้างเสนาสนะที่จำเป็นต่างๆ และเจ้าเมืองศรีสะเกษคนต่อๆมาไม่ว่าจะเป็นพระวิเศษภักดีท้าวบุญจันทร์เจ้าเมืองศรีสะเกษท่านที่3พระวิเศษภักดีโทเจ้าเมืองศรีสะเกษท่านที่4เป็นต้น ก็ได้อุปถัมภ์เอาใจใส่บำรุงพระโต เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองศรีสะเกษตลอดมาตราบเท่าที่ศรีสะเกษได้กลายเป็นจังหวัด ตามกฎหมายแบ่งเขตการปกครอง ซึ่งเปลี่ยนชื่อตำแหน่งเจ้าเมืองใหม่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนต่างก็ให้ความเคารพยำเกรง เมื่อมาดำรงตำแหน่งไหนก็ถือเป็นประเพณีที่ต้องมาทำพิธีบูชาสักการะหลวงพ่อโตในวิหารก่อนเสมอ ต่อมาในปีพ.ศ. 2491 คณะสงฆ์ศรีสะเกษซึ่งมีพระชินวงศาจารย์ มหาอิ่มคณะธรรมยุตซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษในขณะนั้นดำริจะเปลี่ยนชื่อวัดพระโตหรือวัดป่าแดงเป็นวัดมหาพุทธวิสุทธาราม แต่คณะกรรมการสงฆ์จังหวัด ได้พิจารณาเห็นควรเพียงชื่อว่า วัดมหาพุทธาราม จึงได้ชื่อว่าวัดมหาพุทธารามมาตั้งแต่บัดนั้น ข้อมูลสรุปมาท่านกล่าวว่าวัดมหาพุทธารามเคยเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งมาก่อนเมืองศรีสะเกษนะครับ ก่อนเมืองศรีสะเกษโดยเดิมเรียกชื่อว่าวัดป่าแดง ภายหลังจึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดพระโต ตามลักษณะของพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์แต่นั้นมา และต่อมาในปีพ.ศ. 2494 ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดมหาพุทธาราม ในที่สุดและได้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างมาโดยลำดับ โดยเป็นวัดที่มีเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายมหานิกายปฏิบัติศาสนกิจอยู่หลายรูป และปัจจุบันวัดมหาพุทธารามได้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วย ครับวัดมหาพุทธารามหรือวัดพระโต จังหวัดศรีสะเกษมีหลวงพ่อโต ให้เราแวะสักการะกราบไหว้ขอพร มีตู้บริจาคตามกำลังศรัทธา มีสังฆทานให้เราได้ถวายพระสงฆ์เป็นการทำบุญที่สะดวก วันนี้จึงถือว่าเป็นเนื้อนาบุญอีกแห่งหนึ่งที่เราชาวพุทธควรแวะสักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ จบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ